สวัสดีครับ เอฟ ซี ท่านผู้ชมทุกท่านครับ มาแล้วครับ ม้าสีหมอก ใบตรวจเลี่ยงเบอร์ครับ แนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาล วันที่ สิบเจ็ด มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ก่อนจะไปรับชม โปรดฟังคำเตือนครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทุกคณาจารย์ มีเข้า มีหลุด ใส่เป็นเพียงแค่แนวทาง ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นครับ มาดู มาชม มาวิเคราะห์พิจารณาเป็นนำกันครับ กับแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาล วันที่ สิบเจ็ด มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ม้าสีหมอกครับ มีสาม มีสี่ มีเก้า ส่วนสองโตมีห้า มีหก เด่นเด่นเห็นชัด มีสามกับสี่ครับ ส่วนมากจะมาเลขล่าง ให้ เอฟ ซี ออกไปวิเคราะห์พิจารณาเป็นพิเศษครับ สำหรับม้าสีหมอกตรงปกครับ เบิ่งงวดที่แล้วครับ ม้าสีหมอกครับ สองมกราคมออกสองศูนย์เก้าห้าหนึ่ง มาหาครับ งวดก่อนอีกครับ มาหกหนึ่งครับ มาตรงนี้ครับ งวดวันที่ หนึ่งธันวาคมครับ ออกหกหนึ่ง มาเบิ่งครับ สิบหกธันวาคมครับ แปดหกสามสองหนึ่งครับ ส่วนมากสองตัวนี้ครับ จะมาเลขล่างครับบ่สองกับสี่ครับ สองหนึ่ง งวดนี้ งวดหนึ่งธันวาหกหนึ่งครับ สองมกรา ห้าหนึ่งครับ มาหาครับ มาเบิ่งสิบเจ็ดมกราคมครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ สามกับสี่ครับสิมีให้เห็นลางบ่ครับ ให้ เอฟ ซี เอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งครับ แนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาล วันที่สิบเจ็ดมกราคมครับ มาเบิ่งอีกจุดสำคัญอีกจุดหนึ่งครับสำหรับพรุ่งนี้รวยครับ ถือว่าแม่นใส่ได้ครับ โดยเฉพาะเด่นบนครับ มีสี่มีหกครับ มีหนึ่งมีเก้าครับ หลุดยากครับสำหรับสี่ตัวนี้มาได้ทั้งบนทั้งล่างครับสำหรับพรุ่งนี้รวยครับ ชุดสามตัวจับสองตัวก็ถือว่าเข้าบ่อยครับ ห้าสี่ห้าเจ็ดแปดหกแปดสาม สองหกสองเจ็ดครับงวดนี้ ให้เอาหลักร้อยมาจับใส่เบิดเลยครับ ห้าสี่ห้าเจ็ดแปดหกแปดสาม สองหกสองเจ็ดถือว่าเขาบ่อยครับ สำหรับพรุ่งนี้รวยครับ สายป่วนครับมีสามกับห้าครับ มาเบิ่งคนสมองเพชรครับโดยเฉพาะสองตัวนี้ครับ มาได้ทั้งบนทั้งล่างครับ ถ้าจับใส่สองหกสองสามครับ แปดสองแปดหกแปดสามครับ ตามที่เคยจับให้ เอฟ ซี มาครับ ถ้าเอาลดแต้มก็จะเป็นหนึ่ง เป็นสองครับหนึ่งครับ สองสองสองหนึ่ง แปดสาม แปดสองแปดหนึ่งครับ มาเบิ่งงวดที่แล้วครับสำหรับคนสมองเพชรครับ มีศูนย์กับสี่ครับ มาศูนย์เก้าครับจับใส่บ่เข้าครับศูนย์แปดศูนย์ห้า สี่ศูนย์สี่ห้าสี่แปดสี่สี่สี่สามครับลดแต้ม ชนที่ศูนย์กับ ชนที่ศูนย์ครับกับแปด ถ้านับเพิ่มแต้มนี่อาจจะเข้าครับ ศูนย์แปดศูนย์ห้า งวดนี้ครับมีสองกับแปดครับ ให้ เอฟ ซี เอาไปวิเคราะห์พิจารณาเป็นพิเศษครับจับใส่สองตัวนี้ครับ ถือว่าเขาบ่อยเดินดีครับ สำหรับคนสมองเพชรครับ สองตัวชนที่แปดครับ อาจารย์บัญชาครับมีสาม กับเก้าครับ แม่นยำตรงเผงครับมีสามมีห้ามีแปดครับ พ่อขุนครับ มีสองกับสามครับ มาเบิงหวยตะเคียนทองครับ เด็กเด่นถือว่าแม่นครับงวดนี้เด่นสองกับเจ็ดครับ สองห้าสองหกเจ็ดสอง เจ็ดหกครับ งวดที่แล้วหวยตะเคียนทอง มาหนึ่งหาครับ เลขประกบคู่ครับหวยตะเคียนทองครับสระแก้ว หนึ่งสองหนึ่งหาครับ ศาลเจ้าพ่อขุนให้เด่นหามาหาครับ แม่นยำตรงเผงครับ ให้เลขเด่นมาศูนย์ครับ มาเบิ่งชุดถล่มเจ้ามือครับสิบเจ็ดมกราคม วางบนให้ไปที่หกครับ วางล่างมาที่สามครับ มาเบิงสิงโตแดงครับ มีศูนย์มีสองมีสามมีหกมีแปด ส่วนล่างมีสอง มีหกมีแปดครับ ซุปเปอร์เฮงครับ มาได้ทั้งบนทั้งล่างครับ ส่วนมากจะมาบนครับสองตัวนี้ งวดนี้ให้ห้ากับหกครับ งวดที่แล้ว มาทั้งบนทั้งล่างครับ ให้สองมาหลักร้อยครับบอกล่างให้หนึ่งมาหาหนึ่งครับ สำหรับซุปเปอร์เฮง มาเบิ่งงวดนี้ครับ มีห้ากับหกครับ เลขฟันธงครับ มีหนึ่งครับ ล่างให้เจ็ด อาจารย์เถานำโชคครับ มีสามกับเจ็ดครับสามหนึ่งสามห้าสามแปด สองเจ็ดสามเจ็ด แปดเจ็ดครับ อาจารย์ดังครับบนเก้า ล่างสามครับ เลขบอกแม่นบนครับมาหา ให้หาครับ เลขแม่นล่างให้แปดครับ มาเบิ่งเจ้าพ่อปากแดงครับ เด่นสองร่องแปดครับหนึ่งสองสี่ครับ สำหรับเจ้าพ่อปากแดงครับ งวดที่แล้วถือว่าหลุดครับ แต่ว่าให้เลขเด่นนี่มีสองกับเก้า เลขเด่นนี่เข้าครับ ให้เก้ามาครับเด่นหกร่องเก้าครับ งวดนี้ครับเด่นสองร่องแปดครับ นี่คือเลขเด่น เลขเด่นเจ้าพ่อปากแดงก็ถือว่าเข้าดีครับสำหรับเด็กเด่นนะครับ ม้าสีหมอกครับ เด่นบนมีสามกับห้าครับ ศูนย์สามหกสามศูนย์ห้าหกห้าครับ เลขงวดนี้มีศูนย์มีห้ามีหกครับ โซนบนโซนล่างโซนบนครับมีสาม วิ่งล่างครับมีสองกับแปด สั่งลุยบนครับมีสามครับ ส่วนล่างมีสี่ มาเบิ่งอีกเลขเด่นหนึ่งครับสำหรับเลขเด่นเจ้าแม่ตะเคียนทอง ถือว่าเลขเด่นแม่นครับ เลขจับคู่มีเข่ามีหลุดครับ งวดนี้ให้เด่นสามครับ ร่องห้า เจ้าแม่ตะเคียนทองงวดที่แล้วให้เด่นสองครับ มาหลักร้อยครับ งวดนี้ มีหกมีสามมีห้าครับ ให้ เอฟ ซี จับใส่ แต่ละสูตรแต่ละแนวทางจับใส่บ่คือกันครับ หรือจะเอาเลขประกบมาจับใส่กับหกกับสามกับห้าก็ได้ครับ เด่นสามครับ เด่นสองครับ หรือจะมาสามสองบ่ ส่วนเลขรองแปดครับ งวดที่แล้วครับเจ้าพ่อปากแดงมาเลขรองครับศูนย์เก้า เด่นหกรองเก้าครับ งวดนี้เด่นแปด เด่นสองรองแปด เจ้าพ่อเจ้าแม่ตะเคียนทองเด่นสามรองห้าครับ เรียกเด่นเจ้าแม่ตะเคียนทองนี่ถือว่าหลุดยากครับ ส่วนเจ้าพ่อปากแดงเด่นกับรองต้องมาให้เห็นตัวหนึ่งครับบ่สองกับแปดครับ แต่สามนี่ผมว่าต้องมีให้เห็นครับสำหรับเจ้าแม่ตะเคียนครับ มาเบิ่งอีกหน้าหนึ่งครับคนสู่ชีวิตครับ มีเก้าศูนย์เก้าสามเก้า สามสามหนึ่งสามสองสามเจ็ดครับ ฟ้าลิขิตครับ มีศูนย์ศูนย์ห้า หน้าเบิ่งอาจารย์หนูครับ เลขสี่ตัว ที่ถือว่าเขาบ่อยนะครับตรงนี้สี่ตัวเนี่ย เขาบ่อยเลยสุดครับ งวดนี้ มีห้าสามห้าสี่ สองห้าสองแปดครับ เขาบ่อยครับงวดนี้ ชุดนี้ครับ ถ้าหลุดก็เพี้ยนไปแค่แต้มเดียวครับ เบิ่งงวดที่แล้วครับ สองห้าออกห้าหนึ่งหนึ่งห้าครับสองหก สี่สอง สี่เจ็ดครับ น่าติดตามครับงวดนี้มีห้าสามห้าสี่ สองห้าสองแปด ถ้าหลุดก็หลุดไปขึ้นไปแต้มลดแต้มครับ สามห้าห้าสามห้าสี่สี่ห้า ห้าสองสองห้าสองแปดครับสำหรับอาจารย์หนูครับ มาได้ทั้งบนทั้งล่างครับ มาเบิ่งอีกจุดสำคัญอีกจุดหนึ่งครับ งวดนี้พลาดบ่ได้คือเลขบนครับสามกับหก ต้องมีให้เห็นครับ หลักหน่วยนี่มาได้ทั้งสิบทั้งบน สิบหน่วยครับ ส่วนมากจะมาเลขบนครับสามกับหก เลขทักษิณครับ มาเบิ่งงวดที่แล้วครับเลขทักษิณครับ ให้ศูนย์กับเจ็ดออกศูนย์เก้าครับ สองศูนย์เก้า งวดนี้ครับมีสามกับหก ให้ เอฟ ซี เอาไปวิเคราะห์พิจารณาเป็นพิเศษครับ โดยเฉพาะเลขบนครับต้องมีให้เห็นครับสามกับหก ขอขอบคุณครับ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชม มาติดตาม ขอให้ทุกท่านมีโชคมีลาภมั่งมีสีสุขครับ สวัสดีครับ